เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Nissan March คันนี้นะครับผมติดตั้งวัดรอบนะครับผมหน้า 80 มิลนะครับ Defi ไปเรียบร้อยแล้วครับแบบมี shift light นะครับผมแล้วก็มีค้ำ K ด้วยนะครับ T.O.D bar แท้นะครับผม ตรงรุ่น Nissan March นะครับผมสั่งไปติดตั้งได้นะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับหรือจะเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็ได้เหมือนกันนะครับงานไดแท้สวยๆแบบนี้นะครับหัวจอยเลือกสีได้ครับมีหลายสีนะครับ
Lotion like a bag of roses.
นี่ครับ
Out of a 10, you're an 11, and I'm Danny Ocean.
T.O.D นะครับ
My fresh squeeze, my American made lemonade, tugging up on your French
สวยเฉียบแน่นอนครับผมงานรับประกัน
I'm feeling myself,
นะฮะเดี๋ยวไปดูวัดรอบกันหน่อยดีกว่าครับ
deliver a bouquet and break up some blue haze and roll you up 2 J's and take what's left of the quarter.
วัดรอบ 80 มิล Defi หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนสีได้หลายร้อยสีมากนะครับผมติดตั้งที่นี่เปิดไฟหรี่ต้องเปลี่ยนสีได้นะครับผมมีลูกเล่นให้นะครับผม ตัวนี้รอบจะตรงเป๊ะกับหน้าปัดเลยนะครับ นี่นะครับ 1,000 นะครับผมจะเหยียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เข็ม smooth ด้วยนะครับผม ถึงรอบก็จะมี shift light ให้ด้วยครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมสนใจก็เข้ามาติดตั้งกันได้นะครับผมติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับวัดรอบนะครับผม อัมเคก็ติดตั้งได้ทุกรุ่นเช่นกันนะครับผม โอเคนะครับ
In a black dress, yeah, you in S class, you my last ex, and my next smash. Every time I check cash, you just want a necklace. You my last shot at a good thing, and my last name got a good ring. Girl, you type A, and I'm type B. You my last text out of Dulles when the flight leave. Devil in a halo, can't meet sable. Lips like poison, but taste like.